กลับมายืนที่เดิม ที่ที่เคยคุ้นตา ที่ที่ใจนั้นคอยเรียกหา เฝ้าคิดถึง วันที่ผ่านไป ที่ที่เคยพบเธอ ที่ที่ยังฝังใจ กลับมาตามหาความสดใส ที่ยังเหลือ พอให้จดจำ กวาดตา
ครับวันนี้ก็
มอง ไม่พบ
ได้นัดหมายกับทาง ลูกของพ่อครูเฒ่านะครับ ว่าจะมาเอา มวลสารแล้วก็เกศา ที่เหลืออยู่ เพื่อเอาไปนำนำไปแจกจ่ายให้กับลูกศิษย์ลูกหาที่ร่วมทำบุญกับทางกลุ่มทานบุญบารมีศิษย์หลวงพ่อกวยนะครับผม วันนี้เราก็ผมก็ไม่มั่นใจว่าจะเหลือมากน้อยสักเพียงใด แต่ที่ได้ข่าวมาคือเหลือไม่เยอะแล้วนะครับก็ ใครที่ยังไม่มีก็อยากให้ร่วมกัน ทำบุญกับทางกลุ่มทางบุญบารมีเพื่อ
ผม ให้พระอาจารย์รับ
เก็บสะสม
จนจะหมดเลย
ใช่ไหมเห็น
ครับผม
ผมก็เลยไม่เหลือแล้ว
เห็นแบบทางทางอาจารย์
เอ่อ
ทางท่าน
เขาเขา
ท่านก็ไอ้นี่
เขาลงอยู่
ครับ
เขาก็ทำบุญให้พ่ออันนี้คือกระดูกพ่อ
อืมอืมอืม โอ้ขอบคุณครับอันนี้ก็จะเป็นอ่ากระดูกของพ่อครูเฒ่าสุพรรณนะครับ
อันนี้
ที่ น้องก๊อฟ ซึ่งเป็นลูกชายก็จะแบ่งให้ผมไปเก็บไว้บูชาเพื่อนึกถึงครูบาอาจารย์
อันนี้เป็นผงอันนี้ตามนี้เลยครับอันเนี้ย ผม ร่วมทำบุญอุทิศให้พ่อ
โอ้โห
คนเหลืออยู่แค่นี้พี่
ครับผม ครับผมอันนี้น้องเขาก็ร่วมทำบุญมานะครับให้กับทางกลุ่มทานบุญบารมีศิษย์หลวงพ่อกวยเพื่อ
อ๋อนี่ด้วยครับ
ไปช่วยเหลือผู้ป่วย
อันนี้เป็นไซเสกของหลวงปู่
โอ้อันนี้เป็นทรายเสก พอจะมีจีวรเหลือสักหน่อย
จีอ๋อจะว่าเดี๋ยวผมให้
โอเคโอเค พอดีของพี่หมดพอดีเลยที่พ่อให้ไปครั้งที่แล้ว
ได้แล้ว
ก็จะมีทรายเสกแล้วก็เป็นผงมวลสารนะครับผม มนต์พการนะครับผมของ หลวงพ่อเฒ่านะครับ พ่อครูเฒ่าครับผมของสมเด็จโตแล้วก็ของ
องค์สมเด็จโต
หลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับเป็นมวลสารที่ ทางหลวงพ่อปลุกเสกพุทธาภิเษกเอาไว้ ก่อนที่หลวงพ่อจะมรณภาพก็ได้มอบไว้ให้กับท่านอาจารย์เฒ่าสุพรรณนะครับผมวันนี้ ที่เหลือทั้งหมดลูกชายก็จะ มามอบให้ในวันนี้ก็จะมีเกศา ที่ให้มาร่วมทำบุญ แล้วก็มีทรายเสก อันนี้คือผมไม่ได้เช่านะครับ เขาให้มาเพื่อไปแจกจ่ายสำหรับผู้ที่ร่วมทำบุญกับทางกลุ่มทานบุญบารมีศิษย์หลวงพ่อกวยโดยเฉพาะนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ หมดแล้วหมดเลย
เผื่อพี่จะเอาไปทำประโยชน์
ใช่ครับตอนนี้ก็
ขอบพระคุณมาก
หมดแล้ว เพราะว่ารูป
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
รูปผมที่ผมลงไว้เมื่อวาน ที่เพจปีห้าห้าหมดแล้วมีคนเหมาไปหมดเลยหกสิบหกรูป
อ่าวัดหนองเท่า อื
โอ้โห
ม
ไม่ไม่เหลือแล้วก็จะเหลือแบบปะปายนิดหน่อย ตามเก๊ะพ่อตามอะไรแต่เหรียญปีห้าห้าก็ยังเหลืออยู่บ้าง
น้ำตาจะไหลมานั่งตรงนี้
แต่รูปเขาเหมาไปหมดเลยไม่เหลือเลยผมก็เอาเงินตรงเนี้ย เพราะเดี๋ยวผมต้องทำบุญให้พ่ออีกเอ่อวันที่ยี่สิบสองกับวันที่ตามตามตามที่ผมประกาศเลย
ครับ ครับ ครับ
อีกสองวันแล้วก็เดี๋ยวทำบุญใหญ่ร้อยวัน
ครับ อืม
ที่วัดสุทธาวาสครับ
โอเคโอเคไงก็บอกด้วย
เพราะเดี๋ยวผมต้องโพสต์โพสต์หน้าเฟซ
โอเค
อ๋อถ้า
ได้ได้
เพราะว่า
ถ้าถ้าใครจะร่วมทำบุญก็สามารถ
ได้
ไปวัดสุทธาวาสได้เลยครับ
แจ้งมาแจ้งมาที่
วัดสุทธาวาส
ที่
คือ
ที่เพจอาจารย์เท่าก็ได้นะ
เพจก็ได้ค่ะ
อืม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 
คะ
เพราะว่าทำทำบุญใหญ่ที่ที่วัดนั่นเลยครับร้อยวันพ่อพอดี
ครับ
เพราะว่าแม่แม่เขาออกไปไปทำตรงนั้น
มาน้ำตาจะไหล <laughs> เคยมามีท่านอยู่
อาจารย์เคยนั่งอยู่ตรงนี้
ใช่พ่อพ่อนั่งตรงนี้ผมจำได้
ใช่ อันนี้ฝากให้น้องของ
ให้แม่
ของ
ขวัญ
ครับ
ขวัญด้วยขนม
ครับผม
เล็กน้อย
ก็
อันนี้ อันนี้ผมช่วยอุทิศ
ครับผม
ให้พ่อกับ
น้องเขาก็อุทิศบุญกุศลให้กับหลวงพ่อกวยชุติตโลแล้วก็พ่อเฒ่าสุพรรณนะครับซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของ หลายๆคนนะครับผม ก็
นั่นแหละ อันนี้ลายมือพ่อที่พ่อแปะเอาไว้
ครับ
อืม
มันพูดอะไรไม่ออกอ่ะคือเคยมาแล้วเจอพ่อเฒ่านั่งอยู่ตรงนี้ ก็ได้ให้พรทุกครั้งแต่มาครั้งนี้ไม่เจอพ่อเฒ่า มันก็รู้สึกว่าแบบมันดูแบบ เงียบๆยังไงก็ไม่รู้แต่ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ยังมีทายาทซึ่งได้ร่วมทำบุญมายังไงพ่อครูเฒ่าของเราจะเสียไปเนี่ย ท่านจะฝากอะไรไว้เยอะแยะมากมายกับลูกชาย แม้กระทั่งเกษาเนี่ยลูกชายเขาก็มาทำบุญเนี่ย นี่ทำบุญจริงๆนะครับผมบอกได้เลย แล้วพ่อเขาก็สั่งเอาไว้หมดว่าจะให้ใครบ้างทำบุญกับใครบ้าง ซึ่งมีไม่เยอะซึ่งมีไม่เยอะจริงๆยังไงก็ฝากติดตามทางกลุ่มของท่านด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
เพจ
ครับ
เพจเท่า
อาจารย์เท่า
ผมเพจเพจอาจารย์
สุพรรณ
เท่าสุพรรณ
เท่าสุพรรณเพื่อร่วมทำบุญด้วยกันกับทางน้องเขานะครับผม โอเคครับขอบคุณครับ